ทางเดินหายใจส่วนบนนะครับ ทางเดินหายใจส่วนบนก็คือแถวๆช่วงคนไข้มีปัญหาเรื่องการหยุดหายใจขณะหลับร่วมด้วยไหมนะครับ อารมณ์เหมือนกับ จริงๆแล้วอะครับเราส่วนใหญ่เนี่ยเรามักจะเข้าใจว่าการนอนกรนเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะครับที่เวลาที่คนเรานอนหลับเนี่ยจะต้องมีอาการกรนหรือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้นะครับตั้งแต่สมัยเด็กๆเวลาเราดูการ์ตูนเนี่ยหรือว่าดูหนังเนี่ยเขาจะใช้การนอนกรนเนี่ยเป็นสัญลักษณ์หรืออาการที่บ่งบอกว่าตัวละครเนี้ยกำลังหลับอยู่แล้วก็คนส่วนใหญ่เนี่ยกรนเราก็เลยเข้าใจว่าอันเนี้ยเป็นความปกติที่เกิดขึ้นขณะหลับได้นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าการนอนกรนเนี่ยมันเป็นเสียงที่บ่งบอกว่ามันมีการสั่นกระพือของเนื้อเยื่ออ่อนบริเวณทางเดินหายใจส่วนบนนะครับทางเดินหายใจส่วนบนก็คือแถวๆช่วงหลังจมูกหลังปากหรือว่าใต้ลิ้นลงมานิดนึงเราจะเรียกแถวๆบริเวณนี้ว่าเป็นคอหอยนะครับเสียงที่กรนส่วนใหญ่เนี่ยจะเกิดจากการสั่นกระพือของลิ้นไก่นะครับเวลาที่ลมผ่านบริเวณลิ้นไก่แล้วทางเดินหายใจส่วนนั้นน่ะมันตีบแคบลงก็เกิดอาการสั่นกระพือบริเวณลิ้นไก่แล้วทำให้เกิดเสียงกรนออกมานะครับอันนี้เป็นสาเหตุส่วนใหญ่ของเสียงกรนว่ามักจะมาจากบริเวณนี้นะครับ
ซึ่งซึ่งเราถือว่าเขาเป็นเรื่องปกติไหมคะอาจารย์ทุกๆคนสามารถนอนกรนได้เลยไหมคะ
อ่ะคือ จริงๆนอนกรนเนี่ยเป็นสัญญาณหนึ่งของการที่บอกว่าทางเดินหายใจส่วนบนเนี่ยมันตีบแคบนะครับทีนี้ถามว่าการกรนนี้จะอันตรายหรือเปล่าขึ้นอยู่กับว่าคนไข้มีปัญหาเรื่องการหยุดหายใจขณะหลับร่วมด้วยไหมนะครับอารมณ์เหมือนกับเราแบ่งการกรนเป็นสองอย่างว่าเป็นกรนกรนเฉยๆหรือว่ากรนบวกหยุดหายใจขณะหลับนะครับ อันนึงที่ได้บอกไปว่านอนกรนเนี่ยมันเป็นสัญญาณอย่างหนึ่งของโรคหยุดหายใจขณะหลับนะครับทีนี้ถ้าถามว่าการที่เราจะรู้ไหมว่า นอนกรนเนี่ยแล้วมีหยุดหายใจขณะหลับหรือเปล่าก็คงต้องมาตรวจการนอนหลับนะครับแต่ถามว่านอกจากการมาตรวจแล้วเนี่ยเราจะมีอะไรที่เป็นตัวบอกว่าเรามีโอกาสเป็นโรคหยุดหายใจขณะหลับเยอะนะครับก็จะมีตัวแบบคัดกรองตัวหนึ่งที่เราเอาไว้ใช้คัดกรองด้วยตัวเองเบื้องต้นว่าแต่ละท่านเนี่ยมีโอกาสหรือมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคหยุดหายใจขณะหลับเยอะมากหรือน้อยแค่ไหนก็คือแบบคัดกรองที่เราเรียกว่า Stop Bang นะครับ
อ่า
แบบคัดกรองที่บอกว่าเนี่ยถ้าเรามีอาการเยอะเราก็จะมีโอกาสที่จะเป็นโรคหยุดหายใจขณะหลับเยอะควรจะมาตรวจการนอนหลับแต่ถ้าเกิดว่ามีแค่อาการนอนกรนอย่างเดียวไม่ได้มีอาการอย่างอื่นร่วมด้วยอย่างเงี้ยก็อาจจะดูอาการไปก่อนนี้ก็ได้นะครับอาการอื่นๆที่ที่จะทำให้เราสงสัยว่ามีโรคหยุดหายใจขณะหลับก็คือว่านอกจากนอนกรนแล้วเนี่ยมีคนสังเกตว่ามีอาการหยุดหายใจขณะหลับนะครับก็อาจจะเช่นเหมือนกับว่ากรนๆอยู่แล้วก็สักพักนิ่งไปช่วงที่นิ่งเนี่ยคือช่วงที่หยุดหายใจแล้วก็สักพักก็มีอาการสะดุ้งเฮือกออกมาเหมือน
อ่า
<gasps> หรือเหมือนอ่าสำลักอากาศหรือหิวอากาศขึ้นมาเนี่ยก็เป็นอาการอย่างหนึ่งนะครับ
ค่ะ